คือฟินมาก วันนี้คลิปที่2日本語練習しましょう自分ですแต่พูดถูกพูดผิดไม่รู้นะคะ ก็คือเรียนด้วยตัวเองนะคะ JLPT N Go นะคะ มาอ่านกัน อ่านอันนี้กัน ง่ายๆ 簡単ですとても簡単です日本語とても簡単ですคือภาษาญี่ปุ่นง่ายมาก สะกดจิตตัวเองนะคะ มา新しいパン屋です新しいパン屋です私たち毎朝この店でパンを作ります。野菜は入っているパンもあります。他に甘いパンもあります。10月3日の月曜日からです。10月5日まで甘いパンを安いく売ります。皆さんどうぞ来てください。แปลด้วยตัวเองได้ไหม新しいパン屋ですว้าว ร้านขนมปังใหม่ วันที่ จริงๆเราควรจะไปอ่านคำศัพท์ 17 คำก่อนนะ อ่านคำศัพท์ 17 ฟังให้ฟังก่อน อัตราชีแปลว่าใหม่ ปังหยะแปลว่าร้านอาหาร วัตชิตาชิแปลว่าพวกเรา มายาสะแปลว่าทุกเช้า อันนี้อ่านออกเสียงเตะเฉยๆเหรอเนี่ย มิเสหรือเปล่า มิเสแปลว่าร้าน แล้วก็ ซึคุรุซึคุรุแปลว่าทำ ยาไซแปลว่าผัก ไฮอิรุแปลว่าใส่ อาไมแปลว่าหวาน เกซึโยบิแปลว่าวันจันทร์ อุลุแปลว่าขาย มินาซังแปลว่าทุกคน คุรุแปลว่ามา ทาราชิแปลว่าถูกต้อง ไรชูแปลว่าทุกสัปดาห์ ไมชู ไมชู บังแปลว่าเย็น อิโรอิโรแปลว่าหลากหลาย ข้อนี้ถามว่าทาดาชิโมโนทาดาชิโมโนว่าโดเรเดสกะไมอาซานิจิโยบิว่าปังกะยาซุยเดสเป็นคำตอบที่ผิด ปังว่าอาไมปังมิเซเดซึคุริมัสอันนี้ก็ผิด อันนี้จูกัสึซังนิจิคาราอิโรอิโรนาปังโอ ตัวคันจิตัวนี้น่าจะอ่านว่า เดี๋ยว แปลว่า ขายอุลุ อุลิมัส คำตอบข้อนี้คือคำตอบที่ถูกยาไซกะอิเลเต ไฮ ยาไซกะไฮเตอิลุปังว่าอาไมเดสอันนี้เป็นคำตอบที่ผิดก็คือตอบข้อ3อีกครั้งหนึ่งอัตลชีปังยาเดสร้านอาหารไม่ใช่ร้านขนมปังไม้วาตาชิตาจิกะไมอาสะโคโน มิเซเดปังโอสคุริมัส ยาไซวะไฮเตอิลุ ปังโมอาริมัส โฮกานิ อาไมปังโมอาริมัส จูกัสึซังจิโนะเกซึโยบิคาราเดส จูกัสึโกนิจิมาเดะ อาไมปังโอยาซุยคุ อูริมัส มินาซังโดโซคิเตะคุดาไซ โอเค อ่านไว้เว้นวรรคหายใจยังอ่านเว้นวรรคหายใจผิดอ่ะ อัตลชีปังยาเดส วาตาชิตาชิกะ ไมอาสะโคโนมิเซเด ปังโอสคุริมัส ยาไซวะไฮเตอิลุ ปังโมอาริมัส โฮกานิ อาไมปังโมอาริมัส จูกัสึซังจิโนะ เกซึโยบิคาราเดส จูกัสึโกนิจิมาเดะ อาไมปังโอยาซุยคุอูริมัส มินาซังโดโซคิเตคุดาไซ ใครรู้ว่าเราอ่านว่าอะไรก็แปลให้เราฟังได้นะแต่เราจะแปลพี่เกิลก่อน แปลพี่ Google ก่อน ไม่ขึ้นอ่ะมันไม่ครอบไม่หมดอ่ะ อาตาชิตาชิกะ มาดูกันว่าจะแปลว่าอะไร เราทำขนมปังที่ร้านของขนมปังบางชนิดมีผักนอกจากนี้ยังมีขนมปังหวานๆมันเริ่มในวันจันทร์ที่3ตุลาของขนมปังหวานจะถูกขายอย่างถูกจนถึงวันที่5ตุลาคมทุกคนโปรดมา ภาษาไทยยังอ่านยากเลย ถ้าแปลทีละประโยค วาตาชิตาจิกะไมอาสะโคโนมิเซเดปังโอสุคุริมัสเราทำขนมปังที่ร้านของ เราทำขนมปัง ทุกวัน ไมอาสะโคโนมิเซเดปังโอสุคุริมัส ก็คือไมอาสะก็คือทุกวันมิเซร้านค้าปังขนมปังสุคุริมัสก็คือทำ พวกเราทำขนมปัง ทุกวัน ที่ร้านค้าแต่แปลถูกไหมไม่แน่ใจต้องแปล อะไรก่อน <laughs> ไม่รู้นะ แล้วก็ยาไส้ว่าไฮเตอิเต อิลุปังโมอลิมัสก็คือ ผัก ขนมปังบางชนิดก็จะมีผัก โฮกานิ โฮกานิ แปลว่าเนื่องจากนี้นอกจากนี้ อาไมปังโมอาริมัสก็ยังจะมีขนมปังที่แบบหวานอยู่นะ อาไมปังโมอาริมัส นอกจากนี้ยังมีขนมปังหวานนี่ แล้วก็ จูกาสึซังนิจิโนเกซึโยบิคาราเดสนอกจากนี้ยังมี มันจะเริ่มวันจันทร์ที่3ตุลาก็คือเดือน10จูกาสึ ซังนิจิโนเกซึโยบิคาราเดสก็คือเดือน10วันที่3วันจันทร์ เขาก็ไม่ได้ แล้วก็จูกาสึ โกนิจิมาเดะ อาไมปังโอยาซุย คุอูริมัสขนมปังหวานจะถูกขายอย่างขนมปังหวานจะถูกขายอย่างถูกต้องถึงวันที่5ตุลาคมถ้าเราแปลเองก็วันที่10เดือน10วันที่5มาเดะก็ถึงวันที่10เดือน5มาเดะก็ถึงวันเดือน10วันที่5ก็จะมีขนมปัง ขายมีขนมปังถูกขายมินาซังโดโซ คิเตกุดาไซก็คือแบบทุกคนมาด้วยกันนะมากรุณามาซื้อนะโอเค <laughs> บายบายมาตานี้